ตรงนี้คือจุดบ้านพักนะครับ จากชายแดนเวียดนามมาสามกิโลเมตร ตรงนี้เป็นด่านชั่งน้ำหนัก ทางตรงไปตรงนี้จะไปที่ประเทศลาว ส่วนด้านหลังผมนี้ก็คือประเทศเวียดนามอีกแค่สามกิโลเมตร จากตรงนี้ไปชายแดนเวียดนามแค่สองกิโลเมตรนะครับ สวยดั่งภาพวาดเลย